นี่คือภาพของแม่ของนายเอกลักษณ์แพน้อยหรือว่าจ่าเอ็มกองเรือ ผู้ต้องหาในคดีฆ่านายลิมกิมยา อดีตสสกัมพูชาและนักเคลื่อนไหวทางการเมือง เปิดใจกับสื่อมวลชนด้วยน้ำเสียงที่สะอื้นสั่นคลอว่า ไม่ได้เจอลูกชายมานานแล้ว วันนี้อยากจะเจอหน้าลูกชาย ซึ่งทีมข่าวก็พยายามจะสอบถามถึงประเด็นอื่นๆ แต่ว่าแม่ของนายเอ็มก็เอาแต่ก้มหน้าและส่ายหัวและปฏิเสธที่จะตอบคำถาม โดยในวันนี้แม่ของนายเอ็มกองเรือผู้ต้องหายิงอดีตสสพรรคฝ่ายค้านของกัมพูชา เดินทางมาให้กำลังใจลูกหวังให้รับสารภาพเพื่อจะได้ลดโทษ หลังตำรวจรับตัวนายเอกลักษณ์แพน้อยหรือว่าเอ็มกองเรือผู้ต้องหาก่อเหตุยิงนายลิมกินยา เมื่อวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมา พนักงานสอบสวนสน.ชนะสงครามอยู่ระหว่างการสอบปากคำนายเอ็มถึงรายละเอียดเชิงลึก โดยพันตำรวจเอกสนองแสงมณีผู้กำกับการสถานีตำรวจชนะสงคราม ระบุว่าต้องใช้ระยะเวลาในการสอบปากคำผู้ต้องหาสักระยะ หลังจากนี้ทางผู้ต้องหาเองก็ยังอยู่ในอาการเครียดและให้ปากคำได้เพียงเล็กน้อย ส่วนการคุมตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพคงจะไม่ใช่วันนี้ เนื่องจากว่าหากทำในเวลาเย็นหรือพลบค่ำเกรงว่าจะเกิดอันตราย ขณะที่แม่ของนายเอ็มได้เดินทางมาที่สน.ชนะสงคราม นอกจากจะมาเยี่ยมนายเอ็มแล้วยังอยากจะเจอนายเอ็มเป็นครั้งสุดท้าย ว่าในช่วงงานทำบุญ100 วันของพ่อเอ็มก็ไม่ได้มา ซึ่งที่ผ่านมาส่วนตัวก็มักจะโทรศัพท์ติดต่อกันนายเอ็มเสมอ ยืนยันต้องการให้กำลังใจลูก และหลังจากนี้ก็อยากจะให้ลูกรับสารภาพเพื่อจะได้ลดโทษ นอกจากนี้แม่ของนายเอ็มบอกอีกว่าก่อนถูกจับกุมตัวเองกังวลใจว่านายเอ็มอาจจะถูกวิสามัญฆาตกรรม